ในที่สุด Stay Home ก็ได้รับพินเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเพื่อนๆถามมาเยอะเลยครับว่าเฮ้ยหลังจากครบ 1,000 sub 4,000 ชั่วโมงได้ตังค์หรือเปล่านะครับ แล้วก็ถามว่าเอ้ยผมทำยังไงนะครับ หลังจากครบ 1,000 sub 4,000 ชั่วโมงเนี่ยจะต้องสมัครเป็น partner กับ YouTube อย่างไรวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูกันนะครับ Stay Home สวัสดีครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่คอยติดตามและให้กำลังใจช่อง Stay Home ตลอดจนช่อง Stay Home เนี่ย ตอนนี้ก็ได้รับพินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่อง Stay Home นะครับ ผมทำตอน 26 เมษายนปี 63 นะครับ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ปิดทุกคนอยู่บ้านในช่วงโควิดนะครับ ทางรัฐบาลบอกว่าให้ทุกคน stay home เนื่องจากผมอยู่ภูเก็ต ผมก็เลยตั้งชื่อว่า Stay Home Phuket ครับ เป็นช่องที่ครอบครัวผมเนี่ย ร่วมสนุกกัน ตอนนั้นก็หากิจกรรมทำก็คือทำอาหารแล้วก็ลงในคลิปครับ มีคนติดตามดูจากเพื่อนๆนี่แหละครับพอเปิดเกาะภูเก็ตนะครับ ผมก็ออกไปเที่ยวที่ต่างๆ ผมก็ถ่ายอยากไปเที่ยวมากเลยก็ไปถ่ายรูปเก็บเรื่องราวต่างๆ มาลงนะครับ รวมถึงร้านอาหารต่างๆนะครับ ที่คนพื้นเมืองนะครับไปกิน ซึ่งก็แน่นอนแล้วครับว่าก็เป็นร้านที่ส่วนใหญ่ก็เป็นร้านที่ไม่แพงนะครับ เพราะว่าเรากินในชีวิตประจำวันกันนะครับ ก็เพื่อนๆที่ติดตามช่อง Stay Home ก็สามารถดูได้ว่าคนพื้นเมืองเนี่ยถ้าอยู่ที่เนี่ยไปกินร้านไหนจริง ๆ ร้านไหนที่อร่อยนะครับ ผมก็จะบอกว่าอร่อยเพราะว่าเราทำด้วยใจรักนะครับ ก็ไปทานมาร้านไหนอร่อยก็บอกเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็จะได้มาทานตามแบบของคนพื้นเมืองนะครับ ผมทำ YouTube นะครับประมาณ 5 เดือนครึ่งนะครับ ผมก็ครบข้อกำหนดของ YouTube นะครับก็คือ 1,000 sub 4,000 ชั่วโมง หลังจากนั้นเนี่ยมีเพื่อนๆถามมาเยอะเลยครับว่าเฮ้ยหลังจากครบ 1,000 sub 4,000 ชั่วโมงได้ตังค์หรือเปล่านะครับ แล้วก็ถามว่าเอ้ยผมทำยังไงนะครับ หลังจากครบ 1,000 sub 4,000 ชั่วโมงเนี่ย จะต้องสมัครเป็น partner กับ YouTube อย่างไรวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูกันนะครับ ช่อง Stay Home Phuket นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราเนี่ยครบ 1,000 sub 4,000 ชั่วโมง ตามเงื่อนไขของ YouTube นะครับ ก็มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะบอกเราว่ามีผู้ติดตาม 1,000 คนละ แล้วก็มีการรับชมเนี่ยของผมเนี่ยโอ้เลย 4,000 ชั่วโมงมานานแล้วครับ ก็เลยกลายเป็น 5,200 ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีปุ่มว่ากดเข้าร่วมกับ YouTube ไหมเราก็กดเลยครับ หลังจากกดเข้าร่วมนะครับ มันก็จะเด้งมาส่วนของสร้างรายได้นะครับ ก็คือการสร้างรายได้ของช่องเนี่ยจากรูปเมื่อกี้นะครับ ที่เราเห็นกันคุ้นตา มันก็จะเปลี่ยนเป็น 3 รูปนี้นะครับ ก็คือ มีขั้นตอนในการสร้างรายได้เนี่ย3ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับก็คือ เราต้องอ่านข้อกำหนดของ YouTube นะครับเราก็จะต้องกดเริ่มต้นนะครับ หลังจากที่กดเริ่มต้นนะครับ มันก็จะเด้งไปหน้าข้อกำหนดต่างๆของ YouTube เราต้องอ่านให้ละเอียดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดยอมรับข้อกำหนดนะครับ เมื่อเพื่อนๆกดยอมรับข้อกำหนดแล้วนะครับ มันก็จะเด้งไปหน้าเดิมนะครับ บอกว่าขั้นตอนที่ 1 เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เราก็ต้องไปทำขั้นตอนที่ 2 ต่อนะครับ ขั้นตอนที่ 2 คือขั้นตอนลงชื่อสมัครใช้ Google AdSense นะครับ ก็พอกดเริ่มต้นนะครับปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นไปหน้าต่อไปนะครับ ก็คือมันจะถามเราว่าเรามีบัญชี Google AdSense หรือเปล่านะครับ บางคนเคยทำ YouTube มาก่อน ก็จะมีบัญชี Google AdSense นะครับ ส่วนผมไม่มี ผมก็กดที่ไม่มีบัญชี AdSense อยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะขึ้นหน้าต่อไปนะครับ เราก็จะต้องสมัครใช้งาน Google AdSense ก่อนนะครับ เพื่อจะได้ผูกบัญชีกับทาง Google นะครับ เมื่อทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ทาง AdSense ก็จะ approve account ของเรานะครับ ของผมนะครับก็ไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ ทาง Google AdSense นะครับ ก็ส่งมาบอกว่าของผมเนี่ยดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือหน้าของ Google AdSense ของผมนะครับ แต่ว่ามันยังทำอะไรไม่ได้นะครับ เนื่องจากเรายังไม่ได้ผ่านข้อกำหนดนะครับ ก็คือ 10 เหรียญนะครับ ก็แต่ว่ามันจะแจ้งเราว่าตอนนี้เราสมัครกับ Google AdSense สมบูรณ์แบบแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับขั้นตอนที่ 3 นะครับก็คือเป็นการตรวจสอบช่องของเรานะครับ ว่าช่องเราติดเหลืองติดแดงไหมมีข้อติดข้อห้ามอะไรไหมถ้าไม่ติดข้อห้ามอะไรก็ประมาณไม่เกิน 7 วันนะครับ ทาง YouTube ก็จะ approve ช่องของเรานะครับ แต่ของผมเนี่ย YouTube ตรวจแล้วประมาณ 3 วันนะครับ ผมก็ผ่านนะครับ ก็จะขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ หลังจากขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์เนี่ยทาง YouTube approve แล้วนะครับ มันจะมีการแจ้งเตือนที่สำคัญนะครับ ดูตรงมุมบนขวานะครับ การแจ้งเตือนเนี่ยก็คือมันจะแจ้งเตือนอะไรก็คือเขาบอกว่าเขาขอต้อนรับเรานะครับสู่ partner ของ YouTube ครับ แสดงว่าเราสามารถเริ่มที่จะสร้างรายได้กับ YouTube แล้ว แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ในช่องของผมนะครับ ก็มีความเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็คือการสร้างรายได้ของช่องนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ การสร้างรายได้ของช่องเนี่ยก็จะเปลี่ยนรูปนะครับ เป็นไอ้เจ้าหมูกระปุกออมสินหมายถึงเราสามารถเก็บเงินได้แล้วครับ แล้วก็เราต้องอ่านขั้นตอนการสร้างรายได้นะครับ ดูข้อมูลให้ชัดนะครับ ว่าการสร้างรายได้ต้องทำอย่างไรนะครับ แล้วการใส่โฆษณาเป็นอย่างไรนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนแปลงนะครับก็คือช่องของลิขสิทธิ์นะครับ มันก็จะสอนเรานะครับว่าอะไรติดลิขสิทธิ์อะไรไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็อ่านตรงนี้ให้ละเอียดนะครับ แล้วก็กดยอมรับแล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนแปลงนะครับ และส่วนนี้ก็สำคัญมากเลยก็คือในส่วนของวิดีโอของเรานะครับ ก็สังเกตนะครับมันจะมีช่องหนึ่งก็คือสร้างรายได้ แต่ตอนนี้มันขึ้นว่าปิดอยู่นะครับ แล้วก็คลิปไหนไม่มีข้อจำกัดก็คือเราสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ผมก็ทำการเปิดสร้างรายได้นะครับ โดยการ คลิกลงไปพอคลิกลงไปนะครับ มันจะขึ้นหน้านี้ครับ ก็คือมันจะคลิกว่าให้เราเปิดสร้างรายได้ ผมก็กดจากปิดเป็นเปิดสร้างรายได้นะครับ แล้วก็คลิกว่าผมจะเอาโฆษณาอะไรบ้างนะครับ ตามที่เพื่อนๆอยากให้มีโฆษณาเกิดขึ้นในคลิปของเพื่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำคลิปเรื่อยๆนะครับรอจนกว่าเราจะสะสมได้ครบ 10 เหรียญนะครับ เมื่อครบ 10 เหรียญแล้วนะครับ Google AdSense จะส่งอีเมลตัวนี้ขึ้นมานะครับ อีเมลตัวนี้เนี่ยก็จะให้เราทำการยืนยันที่อยู่นะครับกับ Google AdSense นะครับ ก็เรากดยืนยันที่อยู่นะครับ เมื่อกดยืนยันที่อยู่เราก็ไปทำการแก้ไขที่อยู่อะไรให้เรียบร้อยให้ถูกต้องนะครับ อย่าพิมพ์ผิดนะครับ ถ้าพิมพ์ผิดเนี่ยจดหมายจะมาไม่ถึงนะครับ เมื่อยืนยันที่อยู่เรียบร้อยนะครับ Google AdSense นะครับ ก็จะแจ้งบอกว่าเราส่งพินให้คุณในวันที่เท่าไหร่ ผมเนี่ยกดครั้งแรกวันที่ 27 ตุลาคม 2020 นะครับ มันก็แจ้งว่า 2-4 สัปดาห์เนี่ยทางพินตัวเนี้ยจะมาถึงผม แต่ว่าผมรอไปแล้ว 4 สัปดาห์ก็คือ 27 พฤศจิกาพินก็ยังไม่มา ผมก็ไปตามที่ไปรษณีย์เลยครับ ไปรษณีย์บอกว่าไม่มีจดหมายอะไรมาถึงไปรษณีย์เลยครับ ผมก็ไปอ่านข้อกำหนดนะครับเขาบอกว่าเราสามารถขอพินซ้ำได้ประมาณ 3 ครั้งนะครับ ผมก็เลยต้องขอพินครั้งที่ 2 นะครับ ในวันที่ 3 ธันวานะครับ 2020 นะครับ ก็ถึงวันนี้นะครับ เป็นวันที่ 17 ธันวา 2020 นะครับ ก็ประมาณ 14 วัน ผมก็ได้พินมาแล้วครับ แสดงว่าครั้งแรกที่ผมขอไปเนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาด แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ สามารถขอพินได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะได้พินอย่างที่ผมได้นี่ไงครับ เมื่อพินมาถึงนะครับ เราก็จะต้องยืนยันที่อยู่นะครับ เมื่อยืนยันที่อยู่นะครับ ตัวเนี้ย ก็จะหายไปนะครับ ก็คือหมายถึงว่าที่อยู่เราถูกต้อง เราก็จะเป็น partner กับ YouTube และสร้างรายได้กับ YouTube ได้ และ YouTube ก็สามารถโอนเงินมาหาเราได้อย่างถูกต้องแล้วครับ คราวนี้มาถึงเรื่องที่เพื่อนๆอยากรู้กันนะครับ ก็คือว่า ทำ YouTube แล้วได้เงินจาก YouTube จริงหรือไม่ แล้วก็ได้เงินจาก YouTube ประมาณเดือนละเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็ขอแชร์ในส่วนของช่องผมนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยก็มีงานประจำอื่นๆนะครับ ผมก็ทำ YouTube ในเวลาที่มีบางช่วงก็ทำบางช่วงก็ไม่ได้ทำอย่างตอนเนี้ย 2-3 สัปดาห์เนี่ยโอ้ยผมงานยุ่งมากแล้วก็ไม่สบายครับวันก่อนก็ไม่ได้ทำมา 2-3 สัปดาห์เหมือนกันนะครับ ก็รายได้เนี่ยก็เป็นรายได้ที่เกิดจากการทำคลิปของเราจริง ๆ นะครับ คนทำมากก็ได้มาก คนทำน้อยก็ได้น้อยนะครับ ก็มาดูกันครับว่าช่องของผมเนี่ยได้รายได้จาก YouTube เท่าไหร่ครับ ผมเปิดสร้างรายได้วันที่ 10 ตุลานะครับ กว่าจะแอปพูฟก็วันที่ 13 นะครับมาถึงวันนี้ก็คือ 17 ธันวาคม 2020 นะครับ ก็ประมาณ 2 เดือนกับอีก 6 วันนะครับ ก็คือตีว่าประมาณ 2 เดือนเนี่ยผมได้รายได้จาก YouTube เท่าไหร่ ไปดูกันเลยครับ นี่ไงครับ นี่ก็คือรายได้ที่ผมได้จาก YouTube นะครับ ในเดือนตุลานะครับ ผม สร้างรายได้อย่างที่บอกว่าประมาณวันที่ 11 12 ละนะครับ 13 แอปพูบรายได้ ก็ประมาณ 20 วันเนี่ยผมสร้างรายได้กับ YouTube ประมาณ 25 เหรียญครับ ส่วนเดือนพฤศจิกาเนี่ยผมสร้างรายได้ทั้งเดือนเลยนะครับ ก็ได้รายได้จาก YouTube ประมาณ 65 เหรียญนะครับ แล้วก็นี่ก็คือเดือนธันวานะครับ ถึงวันที่ประมาณ 17 ธันวาผมสร้างรายได้กับ YouTube ประมาณ 13.95 เหรียญโดยรวมนะครับ ก็ในข้อมูลการวิเคราะห์ช่องจะมีสรุปมาให้นะครับ ผมก็จะสร้างรายได้จาก YouTube ประมาณ 2 เดือนกับ 6 วันเนี่ยประมาณ 105.02 เหรียญนะครับ หลังจากที่เริ่มสร้างรายได้ประมาณ 2 เดือนนะครับ ผู้ติดตามก็เพิ่มจาก 1,000 คนเป็น 2,300 คน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับ มีหลายคนถามว่าแล้วรายได้ 105 เหรียญเนี่ยเราได้ทั้งหมดหรือไม่ มีคนเคยบอกว่า ทาง Google เนี่ยจะหักภาษีบางส่วนนะครับ แล้วก็ ยอดจริงๆ เราต้องไปดูจาก Google AdSense นะครับ พอผมเข้าไปที่ Google AdSense นะครับ มันก็มีหน้าตาแบบนี้ครับ ก็คือ Google AdSense เนี่ยมันบอกผมว่าผมมียอดคงเหลือทั้งหมดเนี่ยประมาณ 91 เหรียญนะครับ แต่ผมก็ยังกดรับไม่ได้ทีเพราะว่าผมยังไม่ครบ 100 เหรียญข้อกำหนดของ YouTube คือครบ 100 เหรียญนะครับ ถึงจะเอาเงินออกมาได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอ 100 เหรียญดูก่อนว่า หลังจาก 100 เหรียญเนี่ยเอาออกมาเนี่ยมันจะมีข้อกำหนดอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาเล่าเพื่อนๆต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยนะครับ ผมยินดีที่จะแชร์แล้วก็แบ่งปันนะครับ ก็พิมพ์ถามมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมยินดีที่จะตอบทุกคำถามเลยครับ อันไหนที่ผมรู้ ผมก็จะพิมพ์บอกหมดเลยครับ ถ้าชอบช่อง Stay Home นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Stay Home ด้วยนะครับ สวัสดีครับ